งอะ
ตอนนี้ก็2 ทุ่มเรามีปรากฏ
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว คันใครวะ
เอาสนใจกล้องกันหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ เปิดด้วยกัน วันนี้เรามาเล่นกระเตงที่
สาขา
วัดสาขาขึ้นเรือที่วัดสาขานะครับเปิดคลิปเลยแล้วกันครับเพราะว่าอันนี้เราเพิ่งมา นัดไต่รอไต่มารับก็วันนี้เราก็มาดูผลงานกันครับว่าเราจะมีผลงานอะไรให้น้องนานาได้รับชม ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทีมงานเล็กๆเราเดี๋ยวมาตามติดตามผลงานนะครับอันนี้ก็เราเพิ่งมาครั้งแรกด้วยที่นี่ ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงของในน้ำ ก็มีหวังมีลุ้น ของในน้ำช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันครับโอเคครับ
คอยไต่ก่อนเดี๋ยวไต่มารับ
เดี๋ยวไต่มารับ
คอยไต่มารับ
รอไต่มารับนะนะครับ นี้เรามีสปอนเซอร์ เป็นหมีแดง สินค้าตัวนี้นี่เราเหมาะกับการออกกำลังกายหรือว่าออกทำงานกลางแจ้ง กลางแดด สู้ได้ดี กินแล้วสดชื่นลองชิมดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้ ถ้าหากกินดีช่วยบอกต่อโอเค good very good
เมื่อวานนี้เรือสปีดโบ๊ทมาตกลำเดียวตก3 ชั่วโมงได้มาครบไป16 ตัว
เหยื่อสดหรือเหยื่อปลอม
ครับ เหยื่อเป็นเนี่ยครับ
อ๋อครับกินชายหรือว่ากินคนไทย
มีพนักงานต้อนรับ
เนี่ยเป็นนาเนี่ย
พนักงานต้อนรับ
อ๋อครับผม
พี่ลองมือนะครับ
ครับผม
นี่ไงเป็นนาเป็นกำหอย
อ๋อโอเค
เนี่ยแนวไม้สักมันยาวเนี่ยเป็นกำหอยเป็นหอยเป็นแนวหอยเลยที่เนี่ยพี่น่ะตอผมเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นชื่อกระเตงอะไรครับเนี่ยถ้าหากจะติดต่อได้ทางไหน
อ๋อติดต่อได้ทางในเพจนะครับ
ขอในเพจเลยนะ
กระเตงตกปลาคุณเจ๋งครับ
คุณเจ๋ง ปลาที่นี่นี่คือหลากหลาย
หลากหลายครับ
แล้วก็กินช่วงไหนกินแบบนะกินหน้าดินผิวน้ำ
มันกินได้ตลอดเวลาละครับแต่แล้วแต่เรามันจะ
ไม่คือ อ๋อแล้วแต่จังหวะโอกาสที่มันเจอตัวโอเค
จังหวะน้ำขึ้นน้ำลง
มีเบอร์ติดต่อไหมขอเบอร์หน่อยครับ
มีครับ 085
แต่ถ้าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทางด้านลิงก์ใต้ข้างล่างเลยนะครับ
ลิง
0657584
โอเคครับผมยังไงว่างๆอากาศดีนะครับแถวนี้ผมบอกเลยอากาศดีมาก
ครับผมโอเค
ลมดีมาก
อากาศดีโออากาศดีมากครับผม
พักผ่อนใกล้กรุงเทพไม่ไกลด้วยใกล้ๆกรุงเทพ
ครับ โอเค อากาศอย่างเงี้ยครับอากาศ
ใช่ก็คือผมแนะนำเลยนะว่าใครจะมาพักผ่อนพาครอบครัวมาได้นะครับเพราะว่า
เย็นๆโอเค
กระเตงเขาจะมีการเด็กๆได้หมด
แล้ว ค่ากระเตง
ได้ครับ
ใช่ครับ
คือไม่แพงถูก
ครับผม
ครับผม
แนะนำถ้าหากติดใจก็มาเดี๋ยวชมผลงานผมแล้วกันว่า จะมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วย
โอเคครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับครับผมครับผม
สวัสดีครับอันนี้ไฟยังไม่ได้เปิด
ครับแต่เนี้ยตกปลาพวกปลานั่นตกในนาหอยอ่ะโอเคกว่าแต่มันเสี่ยงกับ
นี่นะครับ
เสี่ยง
ยัง
ขาดใจ
จากขาดหน่อย ติด
นี่นะครับ
หน่อยเพราะปลายังไงมันก็อยู่ตามนาหอยอยู่แล้วครับพี่
มีกุ้ง
ครับ
นะ โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
มีกุ้งแล้วก็ไล่สายขึ้นมาเลยครับมีออกให้
ตะกี้อ่ะ คุยบอกว่าตัวใหญ่ นั่นแฟนผมตัวเล็ก
ถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วครับเรานี้เรามาถึงกระเตง
พี่เขียว
แน่
กันแล้วนะ กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับทางด้านเจ้าของกระเตงถือว่าเป็นกันเองมาก แนะนำเลยนะครับที่นี่
ดีมาก
ไอ้มีผลงานไม่มีผลงานค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็คือลองดูก่อนแล้ว
เพราะว่า บรรยากาศดี ลมเย็น แล้วก็
ข้างหลังบางนี่คือปากอ่าวไหม
ปากอ่าวข้างหลังนี่คือปากอ่าวเลย
ข้างหลังนี่คือปากอ่าวใช่ไหม
อะไรนะครับ
ปากทะเลเลย อันนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับหน่อมแนม
ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน
เราจะลงดูว่า เดี๋ยว
ถ้าน้ำนิ่งปุ๊บ
หัว
เราจะไอ้นี่เลย
นี่ครับสาย
ปลาก็ขังอยู่ในนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บสวัสดีครับ
มันต้องได้ใช้อ่ะพี่เขียว
ฝาปิวนะ
มันต้องได้ใช้อ่ะ
ฝาอะไรปิวนี่ไงเกี่ยวขึ้นมา
โอเค
ดูนะครับกุ้งจะเป็นประมาณ เราเกี่ยวก็ประมาณข้อที่สอง ดีนะมือไว เกี่ยวบางๆนะครับกุ้งเราต้องถนอมนิดนึงเพื่อเกี่ยวอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยกุ้งเกี่ยวแค่นี้พอครับอยู่แล้วครับ
ขอดูหน่อย
มาผมตี
โอเค ครับ
ตีปลาหน้าดินนะครับไม่ใช่ตีปลาหน้าผม
นี่
ข้าม
อันนี้ลูกปลากระบอกนะครับมันลอยอยู่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ครับลูกปลากระบอก
เฮ้ยปลาว่ะ
ลูกปลากระบอกลอย ช้อนได้ช้างเอาสวิงช้อนหน่อย สวิงช้อนหน่อยช้าง เกี่ยวได้เกี่ยวได้ช้างเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้มันจะเข้าใต้แพแล้วไม่ใช่มึงออกมามึงถอยออกมาถอยออกมา ช้างเข้าใต้แพแล้วช้าง
ปลาอะไรวะ
จบนี่ช้างหมดแล้วไม่ทันแล้ว
ปลาอะไร
ไม่ทันแล้วไม่ทันแดก
ปลาอะไร
ไม่ทันกิน
ปลาอะไร
ไม่ทันแดก
โอ้นี่ไง
รอก่อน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 
ไม่ทันหรอก ไม่
ได้ไหมครับลุ้นนะครับเรียบร้อยครับโอ้ได้เหยื่อครับ
เรียบร้อยครับเกี่ยวหลังเลย ปลากระบอกให้เกี่ยวเลย
เกี่ยวหลังเลย
เอาใส่
ก็บอกเลยครับนี่ครับ
นู่นเลยใส่นู่นเลย
เดี๋ยวแน่นอนครับนี่คือปลากระบอกครับ
นี่จับเอาเลย
โอ้ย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  ผมก็ ช้างใส่เนี่ย ว่า ได้ปลากระบอกอีกตัวนะครับ
นี่กินของใครเนี่ย
เนี่ยครับบรรยากาศหน่อมแนม
แค่ไหน
ไหนขอดู
บรรยากาศหน่อมแนม
เอาไอ้นนออก
เอ้า
อันนี้ปลารับแขกนะครับ
นั่นเอง
สวย
ไหนชูเลยมองไม่เห็นโอเค
สวยสวยครับสวย
ปลารับแขกปลารับแขก
ปลาอะไรครับ
อันนี้ปรากฏ
ปรากฏว่า
ว่าแดก ปรากฏว่าแดกครับตัวแรก
โอเคครับโอเคครับ
ไอ้เหี้ยนี่ดึงออกมาจากตอดูแผลข้างตัว
ใช่ กินดีกว่าจากต่อ
ใช่ใช่
แต่ว่า
ตัวที่สองครับผมเช้านี้ในบ่ายนี้
จะเช้าอีกเหรอ
ตัวที่สองครับ
โอเคโอเค
ก็ได้อยู่ไซส์กำลังสวยต้มยำเลยเนี่ย นี่แหละครับอาหารของเรา แนว Survivor นั่นนี่
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะน้ำหมีแดง กินแล้วจะทำให้ร่างกายสดชื่น สุดยอด เหมือนผสมกลิ่นหอม กลิ่นมันมีความหอมมีกลิ่นโสม สดชื่นนะกินแล้ว ดีด คือคืน
วัดไม่ทันเลยไหนดูหน่อย
ได้ยินเสียง
ผมถ่ายไม่ทันเลยพี่เขียวบอกหน่อยว่าอาการเป็นไง
กินย้อนอ่ะกินเบาๆเลยกินหน้าดินมากแปลว่าน้ำมันเบาแล้วไงผมบอกแล้วว่าน้ำเบาแล้วสวยไซนี้ใช้
กินย้อนเหรอ
รับแขกครับ
ครับ ยามเย็นครับ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ กระเตงรอบๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราอยู่กระเตงนู้นใช่ไหม ตรงกับปากอ่าว เดี๋ยวเราไปดูกระเตงเจ้าของที่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำโอเคเลย มีน้ำจงน้ำจืดให้พร้อมอาบน้ำได้ครับ นี่ครับ อาบน้ำเข้าห้องน้ำได้ ปึ๊บลงมาปั๊บลงมา ชิ่งเท่านี้ปึ๊บ
ของพี่ที่มันกินนี่มันฟุกใช่
มีหลายคนครับเขาบอกจากที่เขามา
ปึ๊บ ว่าไงบ้างวิธีการเกี่ยว
ก็เกี่ยวอยู่ประมาณสัก นับจาก2-3 ป้องนะครับเกี่ยวได้หมดเลย แต่ส่วนมากผมจะเกี่ยวตรงนี้มันจะไม่ค่อยตายในเวลาพวกน้ำแรง
ขอดูหน่อย
เกี่ยวหลัง น้ำจะไม่แรงอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยตาย นะครับตรงนี้
ลักษณะนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วถ้าปลากินอ่ะมันก็จะเก็บอยู่ข้างปากพอดี มันจะไม่เข้าลึก ประมาณตรงนี้นะถ้าเข้าไปลึกมากเดี๋ยวปลาจะตายสองก็ได้
ข้อที่สอง ประมาณข้อที่สองนะ
สองหรือหนึ่ง
สมมติเอ็กจะเกี่ยวข้อที่หนึ่งใช่ไหมเอ็ก
ใช่ส่วนมากผมจะเกี่ยวข้อที่หนึ่ง มันจะไม่ค่อยตายครับ ไม่ค่อยไปได้เลยใช่ครับ
โอเคประมาณนี้ครับโอเค เราดูวิธีการตี วิธีการตีเข้ากับ อันนี้เย็นแล้วนะครับ นี่ครับแนวก่ำก็จะแนวเสาไฟครับถ้าเราจะมากระเตงนี้นะครับนะ ก็อยู่ประมาณนี้ ตามก่ำเสาไฟเลยครับ
มาครับสำหรับกระเตงนี้นะ
สำหรับกระเตงนี้นะครับกระเตงอีกรอบนึง
ประมาณนี้เลย
วิธีการนี้กินไวมากเนาะ
แต่เอาไว้นะตะกี้มันจะไม่ทันตั้งตัวเลย ไม่ทันตั้งตัวด้วยแล้วก็ กินข้างๆเลย
เรียบร้อยครับตีไปเมื่อกี้ครับเรียบร้อยครับ จะสดไปไหนเนี่ย
นี่เลย
คามือเลยครับนี่มันคามือหรือคามุย เอาดิเอาดิตีไปเมื่อกี้ครับวิธีการเกี่ยวกุ้งครับ
ครับ
เกี่ยวกุ้งก็มาปลากินก็มาเอาดิครับ เอาดิครับเอาดิครับตัวเมื่อกี้เลยครับ
ครับ
ไม่มีตัดต่ออะไรเลยครับโอ้โหเอ็กสุดว่ะสุดว่ะคลิปนี้เอ็ก สุดสุดสุด
นี่
นี่ของจริงเว้ย
เนี่ยแปลว่าปลามาเป็นก้อนจริงครับตรงนี้
เจ๊กเว้ยแจ๋วว่ะ แจ๋วแจ๋ว ฮะ ได้อยู่
ยังกลาง
เลยได้คลิปไหมเนี่ย
ได้ดิ
ตรงนี้มันดังไปหรือเปล่าพี่มันใกล้ไป
ไซโลอ่ะไซโล
ครับนี่
ไซโลครับ
ใกล้ใกล้โล
รุนคาเบอร์ไม่ได้ถ่ายตอนวัดอ่ะ เสียดายเพราะรู้เลยว่าตรงนั้นน่ะเดี๋ยวแม่งโดน เข้า
ไม่ต้องน้ำอย่างนี้เนาะไม่งที่ไกลครับไกล
เลยพี่อ่ะลงไปแป๊บเดียวอ่ะ
เฮ้ยเบ็ด
นอกจากมาตกปลาพงแล้วยังมี หอยแครง เนี่ยครับเวลา ลากหอยแครงนี่ฮะอุปกรณ์ นอกจากหอยแครงแล้วคือ โอ้โหนี่ครับ พนักงานต้อนรับ
ตอนแรกที่ไปรู้ เพชรบุรี มันก็บางกุ้งเรามีปรากฏ
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว พันแข็ง